ครับผมสวัสดีครับอ่าวันนี้ผมก็มีเครื่องฉีดน้ำ รุ่นใหม่นะครับผมเข้ามานะฮะเป็นของโปโลนะครับผม เป็น Gladiator หนึ่งสี่ห้า ไอ นะครับ เครื่องฉีดน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมเข้ามานะครับ นี่ฮะ ลักษณะภายนอกก็สวยงามนะครับผม มีล้อแล้วก็มี ที่เก็บสายด้านหลังนะครับผมเป็นม้วนอย่างนี้นะครับ มีล้อเข็นแล้วก็เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ นี่ฟังก์ชันก็จะมีต่างๆก็มีนะฮะ Gladiator หนึ่งสี่ห้า ไอ นะครับ แรงดันสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาร์นะครับผม ปริมาณการสิ้นเปลืองน้ำก็อยู่ที่สามร้อยสี่สิบสองลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็กินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับผลิตภัณฑ์ของโปโลเราก็รับประกันหนึ่งปีนะครับทุกตัวนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีระบบพิเศษนะครับผม Auto Suction System นะครับผม ดูดน้ำจากถังได้นะครับ แล้วก็มีระบบ Auto Stop System นะครับผมก็คือ ตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับเวลาเราปล่อยปืนปุ๊บแล้วก็เครื่องก็หยุดการทำงานนะครับ จุดเด่นก็ที่ตรงนี้เลยครับผมเป็นมอเตอร์เหนี่ยวนำมอเตอร์ อินดัคชั่น นะครับผม ก็คือซึ่งเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับมีเสียงเงียบ แล้วก็ทำงานโดยทนความร้อนได้สูงนะครับเป็นมอเตอร์ อินดัคชั่น นะครับผม นี่นะเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปทดลองฉีดกันเลยนะครับผม ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิววิธีต่อเข้าระบบน้ำแล้วก็ฉีดน้ำนะครับผม อันดับแรกก็เนี่ยฮะ ป้อนน้ำเข้าตรงนี้ครับเขาเปิดตรงนี้นะเปิดน้ำเลยนะครับผม อ่า อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ เนี่ยครับ ให้น้ำไหลผ่านปืนให้เต็มระบบก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็ใส่ข้อต่อนะครับ โอเคเปิดเครื่องได้ครับผม หัวฉีดก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับกระจายได้นะฮะเนี่ย ปรับเป็นเส้นตรงหรือว่าปรับกระจายได้นะครับ ใช้งานสะดวกครับผม ไปดูอีกหัวหนึ่งก็อีกหัวหนึ่งก็เป็นหัวโรตารี่นะครับ อ่าวิธีเปลี่ยนก็กดเข้าไปนะครับ กดปุ๊บแล้วก็ดึงออกนี่ครับ อ่า ตัวนี้เป็นหัวโรตารี่นะครับลองดูครับ หัวนี้ก็เหมาะสำหรับล้างพื้นหรือว่าทำความสะอาดเศษตะไคร่น้ำตามพื้นบ้านเราได้นะครับผม สะดวกสบายมากเลยนะครับหัวนี้ครับ อ่า ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูหัว พ่นอ่าพ่นโฟมกันบ้างนะครับผมว่าจะทำได้ไหม นี่ฮะ สามารถพ่นโฟมก็ได้ครับผมปรับได้นะฮะ ปรับน้ำยาปรับอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับสะดวกสบายมากนะครับ เครื่องเดียวครับผม Gladiator อ่า Gladiator หนึ่งสี่ห้า ไอ นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะล้างออกให้ดูนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ